ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ท่านไปตรวจขั้นตอนการปฏิบัติและความพร้อมของการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการซ้อมเป็นรูปขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งที่เจ็ดค่ะที่โรงเรือพระราชพิธีท่าวาสุกรีและวัดอรุณราชวราราขออภัยกันแล้วและวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารนะคะซึ่ง
วรมหาวิหาร
ค่ะ วัดอรุณนะคะอะขออีกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีตรวจขั้นตอนการปฏิบัติและความพร้อมของการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการซ้อมเป็นรูปขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งที่เจ็ดณโรงเรือพระราชพิธีท่าวาสุกรีและวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารนะคะซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีตรวจขั้นตอนการปฏิบัติและความพร้อมของการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณนะคะ
ค่ะ
ทางนี้ทางกองทัพเรือก็ได้จัดการฝึกย่อยเป็นรูปขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนสิบครั้งด้วยกันนะคะทั้งวันที่หนึ่งวันที่แปดวันที่สิบห้าวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม เดือนกันยายนก็มีช่วงวันที่สาม สิบสอง สิบเก้าและยี่สิบหกกันยายนนะคะยังมีช่วงตุลาคมด้วยค่ะคือวันที่สามและสิบตุลาคม
อืม ค่ะ
โดยในครั้งนี้นะคะเป็นการซ้อมย่อยครั้งที่เจ็ดค่ะและการซ้อมใหญ่จำนวนสองครั้งในวันที่สิบห้าและยี่สิบสองตุลาคมซึ่งพระราชพิธีกำหนดจัดขึ้นนะคะในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังพลฝีพายและทุกภาคส่วนนะคะรวมถึงเพื่อให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่ได้มีการเริ่มฝึกซ้อมเป็นรูปขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยากองทัพเรือเองค่ะก็เปิดให้ประชาชนนะคะเข้าชมการซ้อมพายเรืออย่างใกล้ชิดที่บริเวณสะพานพระรามแปด
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือและอาคารราชนาวิกสภาโดยมีประชาชนทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะให้ความสนใจในการซ้อมรวมถึงการเยี่ยมชมเรือพระราชพิธีเป็นจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นการแสดงถึงการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันและส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราท่านนายกเองก็ท่านสวมใส่กระโปรงนะคะเมื่อวานนี้แต่ว่านะคะแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็ท่านก็ไปชมด้วยและท่านชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กำลังพลฝีพายซึ่งกำลังพลฝีพายมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะซึ่งนะคะกำลังพลฝีพายมีความสำคัญอย่างยิ่งในการร่วมแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ขอให้กำลังพลทุกคนภาคภูมิใจและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้การจัดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยขบวน พยุหยาตราทางชลมารคเป็นไปอย่างสมพระเกียรติสูงสุดนะคะหลายท่านก็ติดตามที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะเรียกสั้นๆว่าวัดอรุณนะคะจุดนั้นเนี่ยเพราะว่าวัดอรุณเนี่ยติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ค่ะ ค่ะ อา อืม
สวยงามมากถ้ายิ่งเอ่ออยู่ฝั่งเกียรติกายใช่ไหมเนี่ยมองไปสวยมาก
ค่ะ อา จะมองเห็นสวยมากค่ะ
ค่ะ